เป็นโรคไตสามารถกินกะหล่ำดอกได้ไหมคะกะหล่ำดอกเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามีโพแทสเซียม ปานกลางถึงสูงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นคนไข้โรคไตที่โพแทสเซียมไม่สูงมากนัก สามารถกินกะหล่ำดอกได้ แต่จำกัดจำนวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมเนี่ยมันจะสูงกว่าบรอกโคลีเล็กน้อย และที่สำคัญที่สุดถ้าเราอยากจะกิน กะหล่ำดอกเนี่ยมันอร่อยนะมันกรอบกึบกึบกึบเนี่ยถ้าเราจะลดปริมาณโพแทสเซียมเราเอาไปต้ม หรือไปลวกโพแทสเซียมก็จะลดลง แต่กดติดตามไว้นะ ถ้าคนไข้โรคไตเนี่ย จะกินอะไรดี ถ้ามีสองอย่างเนี่ยเราจะผัดยังไงดี เพราะเรามีโพแทสเซียมสูงแล้วเราจะผัดยังไงดี ถ้าเราอยากกินสองอย่างเนี่ยเราควรจะเลือกกินกะหล่ำดอกหรือบรอกโคลีดี กดติดตามไว้เลยค่ะ อาจารย์จะบอกเป็นมิลลิกรัมแบบชัดๆ และบอกแบบว่าต้มจะเหลือเท่าไหร่ ไม่ต้มจะเหลือเท่าไหร่ แบบทั้งสุกและดิบจะเหลือเท่าไหร่ค่ะ กดติดตามไว้เลยนะ อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับบรอกโคลีและกะหล่ำดอกสำหรับผู้ป่วยโรคไตโดยเฉพาะเลยค่ะ กดติดตามไว้เลยค่ะ